สวัสดีครับอ่าสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ by ครูอุทิศนะครับ ครูอุทิศสอนให้รู้นะครับ เราจะใช้หนังสือนะครับ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ในระดับชั้นป สอง นะครับ ก็คือหนังสือเล่มสีม่วงเหมือนที่คุณครูโชว์ให้ดูวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่หนึ่ง สีสันของเสียงนะครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าคุณลักษณะของเสียงดนตรีนะครับ ซึ่งเครื่องดนตรีนะครับ แต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับ จะมีเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และจะให้ความรู้สึกนะครับที่แตกต่างกันอีกออกไปอีกด้วยนะครับ เสียงดนตรีนะครับมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็นสามหัวข้อนะครับ คุณสมบัติของเสียงดนตรีนะครับ หนึ่งคือเสียงสูง เสียงต่ำ สอง เสียงดัง เสียงเบา และ สาม เสียงสั้น เสียงยาวนะครับ คุณลักษณะของเสียงดนตรี ประเภทที่หนึ่งนะครับ ก็คือเสียงสูง เสียงต่ำนะครับ เครื่องดนตรีนะครับ บางชนิดนะครับ ให้เสียงสูง เช่น ระนาดเอกนะครับ แต่ว่าบางชนิดนะครับ จะ ให้เสียงต่ำนะครับ ก็คืออย่างเช่น ระนาดทุ้ม หรือว่าซออู้นะครับ ซึ่งจะมีเสียงต่ำนะครับ นุ่มนวลนะครับ ส่วนเสียงสูงนะครับ เป็นเสียงที่ มีความถี่มากนะครับ แล้วก็เสียงต่ำนะครับ จะเป็นเสียงที่มีความถี่น้อยนะครับ คุณลักษณะ ของเสียงดนตรีในประเภทที่สองนะครับ ก็คือเสียงดังและเสียงเบานะครับ ซึ่ง เสียงของ เครื่องดนตรีนะครับ ที่มีระดับเสียงดังมากนะครับ เมื่อเราได้ยินแล้วเนี่ย เราจะ เกิดความรู้สึก ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตรงกันข้ามนะครับ แต่ถ้าเราลดระดับเสียงดังนั้นเนี่ยลงนะครับ ของเครื่องดนตรีแต่ที่เราได้บรรเลงนะครับ ลดลงให้เบาลงนะครับ จะทำให้เกิดความรู้สึก ที่เราได้ยินเนี่ยนะครับ เกิดความรู้สึกสงบนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นการตีกลองนะครับ กลองใบใหญ่นะครับ กระหน่ำตีนะครับ ให้มีเสียงดังมากๆนะครับ แต่ถ้าลดระดับความแรงนะครับ ในการตีเนี่ยให้เบาลงเบาลงนะครับ เสียงกลองก็จะเบาลงอีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ คุณลักษณะของเสียงดนตรีในประเภทที่สามนะครับ ก็คือเสียงสั้นและเสียงยาวนะครับ อย่างเช่นเสียงสั้นนะครับ คือเสียงดนตรีที่มีเสียงเกิดขึ้นในระยะสั้นๆนะครับ สองก็คือเสียงยาวนะครับ เสียงยาวคือเสียงของเครื่องดนตรีนะครับ ที่เกิดขึ้นในระยะยาวนะครับ เป็นเวลานานนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น การตีฉิ่งนะครับ ในการตีฉิ่งนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเสียงฉิ่ง อ่า ถ้าเป็นเสียงฉิ่งนะครับ จะเป็นเสียงยาวนะครับ และถ้า ถ้าเป็นเสียงฉับนะครับ ถ้าเป็นเสียงฉับ จะเป็นเสียง เสียงสั้นนะครับ หรือการตีฆ้องนะครับ ให้เสียงก้องกังวานนานกว่าเสียงของการตีฉิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ การตีฉิ่งดูแล้วให้นักเรียนเนี่ย สังเกตดูนะครับ ให้นักเรียนฟังแล้วก็สังเกตดูว่าระหว่างเสียงฉิ่งกับเสียงฉับ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ คุณลักษณะของเสียงดนตรีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็คือหน่วยที่สองนะครับ จังหวะของดนตรีนะครับ ฝากติดตามคลิป ใหม่ๆไปด้วยนะครับ ได้ที่ช่อง ครูอุทิศสอนให้รู้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ครูอุทิศก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ